ในห้องสมุดประชาชนนะทั้งพระไตรปิฎกทั้งหนังสือธรรมะอะไรต่างๆเนี่ยทุกเล่มเลยมาอ่านหมดนะคะ
อ่านไม่ใช่สิบรอบยี่สิบรอบแปดสิบรอบร้อยรอบ
ท่านค้นด้วยคว้าด้วยแล้วนำมาใช้ด้วย
แล้วสามเณรได้สัมผัสถึงท่านว่ามีความจริงใจในการเทศนามากเลยครับ
ผมได้อ่านหนังสือเรื่องสัจจะต่อความดีอานุภาพพลิกโลกครับคิดในใจเลยครับว่าถ้ามีโอกาสอยากส่งหนังสือเล่มนั้นไปให้โยมแม่ที่บ้านอ่านครับ
เป็นที่รักของเพื่อนๆไม่มีใครในหอที่ไม่รู้จักท่านเลยนะผมว่า
มาทุกครั้งนี่ท่านจะพูดเรื่องใส่บาตรผมก็โชคดีจะได้ใส่บาตรทุกวัน
สิ่งที่ได้ตอบแทนมามันจะเป็นรางวัลหรืออะไรไม่ได้สนใจแต่สนใจว่าคนที่จะรับสิ่งที่เราให้ไปเนี่ยเขาพอใจไหมเหมือนที่ท่านทำนะ
ผมก็ยังอยู่บนเส้นทางพัฒนาเหมือนกับหลายๆท่านนะครับแต่อย่างน้อยวันนี้ผมเชื่อว่าผมมีสติมากขึ้นแล้วถ้าไม่เจอหลวงพ่อทัตตะก็คงไปนรกแน่นอนครับ
ร้องไห้ไปเจอเทศเข้ากันเดียวเนี่ยหัวเราะได้ทุกครั้ง
เป็นพ่อเป็นครูเป็นผู้นำให้ความอบอุ่น
ไปอยู่สหรัฐอเมริกามาถึงสิบสี่ปีนะครับลูกๆทั้งสามคนเนี่ยไม่เคยได้พบหลวงพ่อทัตตชีโวเลยนะครับคำสอนของหลวงพ่อเนี่ยเข้ามาในใจของเราก็ตามแต่ว่าก็ไม่เหมือนกับเราได้เข้ามากราบที่เท้าของท่านจริงๆ
ธรรมะที่หลวงพี่เอามาใช้เนี่ยคือคือรักความรู้กระหายความรู้แล้วค้นคว้าพระไตรปิฎกที่อ่าน ไม่ใช่สิบรอบยี่สิบรอบแปดสิบรอบร้อยรอบแล้วท่านก็คิดไม่ใช่แค่อ่านอ่านจับประเด็นคิดแล้วท่านก็ เอามาต่อยอดว่าแล้วมันจะเอามาฝึกเป็นบทฝึกแก้ไขนิสัยคนได้อย่างไร แล้วท่านก็มีความสุขกับสิ่งนั้น
ในการดูแลสถานที่หรือดูแลวัดดูแลอารามแห่งนี้เนี่ยหลวงพ่อท่านก็จะนำพาไปดูทุกที่ทุกสถานที่นะลุยไปทุกที่เลยท่านค้นด้วยคว้าด้วยแล้วนำมาใช้ด้วยสามารถที่จะสั่งสอนลูกพระลูกเณรลูกบาสกลูกบาสิกาแล้วก็ช่องทางหนึ่งที่จะท่านจะบอกเราเสมอว่าให้เอาเงาทับงานฉะนั้นก็หมายความว่าเราจะต้องมีฉันทะวิยะจิตตะและวิมังสาในการดูแลอารามแห่งนี้ก็คือศรัทธาเนี่ยรักษาศรัทธาของญาติโยมโดยการใช้อารามแห่งนี้ให้คุ้มค่าสนองคุณของข้าวปลาอาหารญาติโยมที่ได้บริจาคให้มาบริโภคมีเรี่ยวมีแรงในการที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม
เอ่อตอนที่ท่านอยู่มัธยมนะคะ หนังสือห้องสมุดประชาชนเนี่ยนะคะอ่านทุกเล่มในห้องสมุดประชาชนนะทั้งพระไตรปิฎกทั้งหนังสือธรรมะอะไรต่างๆเนี่ย เรียกว่ายืมมาหมด เขาเป็นคนทำจริงค่ะ ตั้งใจทำอะไรแล้วทำจริง เหมือนอย่างที่ท่านชอบพูดว่าตอนที่อยู่วัดธรรมกายอ่ะไม่สู้ไม่หนี ทำดีเรื่อยไป
ปฏิบัติมรรคมีองค์แปดเข้าไป แล้วใจมันจะนิ่ง ใจมันจะไม่เที่ยวไม่วอกแวก
ตอนอยู่หอด้วยกันเรื่องธรรมะเรื่องควรรู้เรื่องควรปฏิบัติเนี่ยก็เริ่มเริ่มเหมือนแนะนำเหมือนสอนสอนเพื่อนๆจะเห็นว่าหลวงพ่อพูดอยู่เราไม่คิดร้ายอะไรใครก็อาจมีศัตรูได้แต่เราก็มีความสุขซึ่ง ผมคิดว่าเรื่องการฝึกจิตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญผมเองเนี่ย ก็ ตั้งแต่รับราชการเหมือนกัน ผมก็ยึด ยึดหลักเนี่ยเวลาเวลาทำงาน
คือเวลาทำอะไรเนี่ยบางที ท้อไหมท้อนะคะ แต่ก็ มักจะถอยแต่ไม่ใช่ท้อถอยนะถอยเพื่อไปตั้งหลักนะเพราะเราเห็น ตัวอย่างจากท่านว่าเรามีต้นแบบที่เป็นเพื่อนที่ดูแลเรามาแล้วทำไมเราไม่สู้เหมือนท่านล่ะอันนี้จะอยู่ อยู่ในใจตลอด
ไปหมดเลยโดนหมัดหนัก เสร็จแล้วก็ลุกขึ้นสอบฟิสิกส์ตอบไม่ได้เลยครับโอ้โหฟิสิกส์เลยตกเลย เป็นที่รักของเพื่อนๆไม่มีใครในหอที่ไม่รู้จักท่านเลยนะพอท่านพูดเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะตั้งมุ่งมั่นจริงๆในพระพุทธศาสนาที่จะสั่งสอนเพื่อนมาเยี่ยมเนี่ยไม่ใช่ว่ามาเยี่ยมสนุกสนานนะท่านจะมีสิ่งและอันพละน้อยในเรื่องของการทำบุญในเรื่องของการสร้างบุญนะครับ ว่าสร้างแล้วเป็นยังไงไงต่างมันก็ทำให้ได้คิดดี
เป็นพ่อเป็นครูเป็นผู้นำสามอย่างเลยแล้วก็เป็นคนที่ให้ความอบอุ่นท่านเห็นทุกข์ของลูกอะใส่เลยตัวสะอาดเนี่ยมันมาจากใจที่สะอาดก่อน ถ้าใจมันไม่สะอาดเนี่ยหยาบมันก็จะไม่สะอาดแต่คนข้างนอกเขาจะเข้าใจได้ยังไงก็ต้องไปให้เขาสะอาดที่หยาบก่อนถึงจะมาสะอาดข้างในได้ไม่ได้จะช่วยแต่พ่อลูกท่านนะท่านอยากจะช่วยไปทั้งหมดเลย
หลายๆเหตุการณ์ในชีวิตบางช่วงนั้นไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ มันก็เลยเกิดคำถามในใจว่าอะไรคือผู้ใหญ่ สิ่งที่ได้จากหลวงพ่อเนี่ยก็คือว่าคำว่าผู้ใหญ่เนี่ยเป็นคำสั้นจริงๆจริงๆสมัยก่อนเขาใช้คำว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ต้องมีคุณธรรมประจำใจนะอ๋อ ก็ต้องเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีธรรมะประจำใจนั่นเอง ผมก็ยังอยู่บนเส้นทางพัฒนาเหมือนกันหลายๆท่านนะครับ แต่อย่างน้อยวันนี้ผมเชื่อว่าผมมีสติมากขึ้น แล้วถ้าไม่เจอหลวงพ่อตาเนี่ยก็คงไปนรกแน่นอนครับ
ร้องไห้ไป เจอเทศเข้ากันเดียวเนี่ย หัวเราะได้ทุกครั้งหลวงพ่อทัตตะเนี่ยสอน แล้วก็ให้ประโยงที่เปลี่ยนแปลงมาได้ก็คือคำสอนของหลวงพ่อทุกอย่างหลวงพ่อบอกว่ามาถึงท่านน่ะถ้าไม่ดีอยู่กับท่านไม่ได้เมื่อมันดีแล้ว ก็ว่ามันสิ ติมันว่ามันให้มันดีจนไม่มีที่ติ ป้ายงบอกว่าป้ายงมีครูบาอาจารย์ดีป้ายงสมปรารถนาทุกเรื่องป้ายงเกิดมาที่อยากได้ป้ายงได้หมดแล้วตอนนี้
ในครั้งนี้เนี่ยกลับมาเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสี่ ปีนะฮะ ซึ่งลูกๆทุกคนผมทั้งภรรยาเนี่ยประทับใจมากๆครับ เรื่องที่หลวงพ่อสอนนะครับรู้สึกประทับใจที่สุดเลยคือท่านไม่เคยเถียงครูบาอาจารย์หรือว่าโยมพ่อโยมแม่เลยสักครั้งเดียวนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ ลูกเนี่ยได้นำเอาไปใช้ในครอบครัวครับมันทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยมันงดงามมากๆเพราะว่ามันทำให้ลูกๆเองเนี่ยมีความน่ารักอะครับในการเข้าหาพ่อแม่ ทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยลดความขัดแย้งแล้วก็แก้ปัญหาในครอบครัวได้อย่างหมดจดแล้วก็มีความสุขมากๆเลยครับจากการเดินตามรอยเท้าของหลวงพ่อแท้ๆเลยครับ
ผมได้อ่านหนังสือเรื่องสัจจะต่อความดีอานุภาพพลิกโลกครับพอผมอ่านเสร็จผมก็ได้ยินจากท่านมาให้หมั่นปรารภความเพียรผมก็เอาไปประพฤติปฏิบัติครับคิดในใจเลยครับว่าถ้ามีโอกาสอยากส่งหนังสือเล่มนั้นไปให้โยมแม่ที่บ้านอ่านครับ
แล้วสามเณรได้สัมผัสถึงท่านว่ามีความจริงใจในการเทศนามากเลยครับ หลวงพ่อท่านให้โอวาทไว้ว่ามีอยู่สามอย่างก็คือพลาดผิดและชั่วครับ เป็นครั้งแรกที่เราทำเราไม่รู้ก็ถือว่าเป็นพลาดครับ ส่วนถ้าเรายังรู้ว่าเราพลาดไปแล้วยังไปทำรอบที่สองก็ถือว่าเป็นการผิดครับ แต่ถ้าเรายังรู้ว่าเราผิดแล้วยังทำมันซ้ำๆบ่อยๆ ก็ถือว่าเป็นความชั่วเลยครับ เพราะว่าเราไม่รู้จักสั่งสอนตักเตือนตัวเอง สามเณรก็มาปรับใช้
ให้หลวงพ่อสุขกายสุขใจทั้งหลับทั้งตื่นยืนเดินนั่งนอน
ความแข็งแรงเนี่ยมันจะทำให้ลูกๆได้มีความกระจ่างในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกมิติขอให้หลวงพ่อแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
ถ้าเขามากราบหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อก็คงอยู่ให้เขากราบได้ ทุกโอกาสนะคะ
ฉันร้อยห้าสิบปีหลวงพ่อต้องเกินไปกว่านั้น แล้วระหว่างนั้นต้องแข็งแรงอย่างนี้ไม่มีใครแทน
เป็นที่พึ่งของทั้งประชาชนพระเณรทั้งหลายทั้งโลกนี้
ช่วยกันด้วยนะช่วยคำสอนท่านเนี่ยช่วยกันเผยแพร่ต่อไปนะครับสาธุกับท่านด้วยครับขอให้ท่านอายุยืนนาน
ท่านทำสิ่งดีๆมาตลอดก็เชื่อว่าจะได้รับสิ่งดีๆตลอดไป
อวยพรให้หลวงพ่อมีสุขภาพร่างกายกลับคืนแข็งแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้มีอายุขัยยืนยาวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ให้หลวงพ่อ เข้มแข็งเป็นตัวอย่าง แนวหน้าเป็นมิ่งขวัญให้กับ ลูกๆ
หลวงพ่อคือแรงบันดาลใจนะครับที่ยิ่งใหญ่ คือต้นบุญต้นแบบให้กับลูกๆนะครับในการสร้างบารมีไม่ว่าจะเป็นแถวที่สองหรือแถวที่สามเนี่ยต่อๆไปนะครับ
พวกเรารักหลวงพ่อทัตตชีโวครับ
ให้มีความรุ่งเรืองความเจริญในพระพุทธศาสนาโรคภัยอย่าได้ถามหาพยาอันตรายอย่าได้เบียดเบียน
ขออำนาจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ขออำนาจของพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าทุกรูปขอให้หลวงพ่อได้อยู่ร่วมสร้างบุญสร้างบารมีด้วยกันนะครับ